กันเฮาละจะฟูกับการละตั้งใครได้ก็ฮ้อนเหมือนกับไฟไหม้กระตีนแมวตีนมาก่อนนั้นได้นายมาเป็นพันละยาไอ้เขากาจะดูตั้งเกี้ยวตั้งกอดก็เขาว่าไม้บุกนี่มันจังหุ่มละปลายบางละสีสุกไม้แสงละมันจังหุ่มเป็นมอดระวังดีๆกันว่าบ่าวจีได้กอดจะเอาจนจิตทอดข้ามมือ
โอ้กลัวขนาดบ่เฮ้ย
กลัวยัง
กลัวมามีคนกอด
ก็เฮาละจะผูกกับการละตั้งใครใดก็ฮ้อนเหมือนกับไฟไม่กระตีนแมวตีนแม่ก่อนนั้นได้นายมาเป็นพันละยา ไอ้เขากาจะดูตะกอดตังเกี้ยวตัวไอ้มันเป็นบ่ฟักเครือเดียวก็จัดหน้าบ่แถมเตียวไปสองกังแสมกัง จริง และน้อง
พ่อใจเบอร์เดียวเป็นพ่อใจเจ้าชู้กว่ามาลงกำอู้กะกำฟู่หวานหวานลงกำลมบาดใจเหมือนลงต่างป้อนว่าลงน้ำกำเอาดีกับบาได้ ข้าเจ้าเป็นสาวสมัยละบาเดียวมาลงกะปะใส่ปีไอายซ้ำมาปะกับบ่าวสมัยใหม่กำอู้เป็นเอ็นนาเป็นนายา
อ๋อเปิ่นโอเตเอาเต
ลงตั้งขึ้นได้แต่ลงใจขึ้นยากแสนที่ลำบากเขาจะต้องกะเก่งเชื่อใจคนมันจังจนใจเองเชื่อใจนักเลงเชื่อแต่กะบะได้เสียฮือเขาเขาบะใจเสียได้เขาจะจุไปขายเข้าซ่องแหมซ้ำนี่อย่างไอ
เอารุ่นนี้นี่บ่ขาย ขายบ่ออก
ออกอยู่กะ อะไรน้อง
เปิ้นว่างกงักนี่กะจิกกินนะก๋วยเตี๋ยวตะเกียบอันเดียวมัดกีบบ่ได้ลูกกิน
อย่ามาโวย
โวยกะ เปิ้นว่าแกงแปกะเปิ้งมูลเขาว่ามินแล้วก็นาปืดละตินนาซีดกะหันนาไซกะปี กึดมาอุราแห่งเหี่ยวไอ้นอนคนเดียวเตียวในก็บ่มี เป็นบ่าวก็แก่เท่าเต็มมาทีแหมสักสองแสมปีว่าจะหนีไปบวช
สาธุ
อืมกองว่านะ เกิดมาจากนี้มันอะยังมาเกณฑ์อาจจะเสาะหาแฟนที่ไหนตึงบ่ได้จะเอาเจือกมัดคอไปห้อยตีนเก้าไม้กึดมากึดไปก็กลัวหายใจบ่ออก แต่น้องแงะนาเขาก็ซ้ำมาหักคอเหลือกะเตียวสะดอห่อบะเขือสองเกน
กินน้ำพริกก็เผ็ดกินผักขี้เล็กก็ขมแม่เอ็นดูหัวนมป๊อบะมีคนกา
เซ้ยนมยัง
นมในถาดวะ
โอ้นมกระป๋องน่ะ
เป็นห้างเป็นสาวมานอนแนวเช่นลำพอลูกพอล่างข้าเจ้าก็บ่สวยคิดมาอุราช้ นักนอนกึดนักบ่มีไผ่นอนตอยรูปร่างลากะยังดูสวยใครได้กู้นอนตอยเอาไว้แปงกล้วยหนิบ
เอาเป็นแม่แก้กล้วยหนีบกะ
เจ้า
เออถ้าจะปลาไปหนีบตะกัน
ดักมาไม่ม้อยน้ำย้อยตีนก่อนโตใส่ตีนอนกายเป็นละอ่อนน้อยใจบาดีเหงื่อไหลไข่ย้อยปีนานปีน้อยบ่มีไผมาแอว กลางคืนก็แม่ออกปอดปากโจรปอบืนกลางวันกลางคืนกบปูบ่มาอ
ปนว่าเงินทองสิ่งทรัพย์เขาลักบกลัวเสียขอให้ได้นอนตัวเมียโจดเฮียก็แล้ว
วม โจทย์อะไรอย่างไอ้
โจดเข้าแรงล่ะกับเวลาเนี่ย มันมาปวดใจไอ้เมืองอเมนปีแก้วละไอจะไปแอวสาวก็ที่นายจะส่งสารหนาวนี้หัวใจก็ยังว่างเปิดหน้าต่างว่ารอคอยนางแซมว่าอย่าเห็นใจพี่บ้างอย่าปล่อยฮืออ้างว้างอ้างว้างเหลือตี เปิ้นว่าป่าเขาแซกตัวใหญ่ตัวหลวงรถไฟละขับว่ามันสดออกละจากถ้ำขี้เหงื่อขี้ฝอยนี่มันยังลอยล่องน้ำรถไฟเข้าถ้ามันสดเข้าสดออก น้อง ไม่ไปกุดกระป้องมันละตึงอันยาวละคนใดหายแสวเขาจะตายเป็นเอด
ของกินบะมักบะเอามาคักจำของกินบะลำบะเอามาเติกตอง
ก้อนมาเปิ้งใจกันตึงมานั่งอู้เนาะ
แม่นละ เจ้าเป็นสามานอนงองกองงองบ่มีภัยจีต้องซะเป็นคนกลัวผี
ดุ
ใจดีละไม่มีใครเท่าเกิดเป็นสามานอนหนาวทั้งปี
ดุ
อยากไปอยากชวีวีวี
อะไรวะ
อยากไปละชวีวีวีมนเรามีคงจะได้เจอกัน
มันได้สลิดแต่ไม่ได้แมลงมานะ ไอ้พ่อเข้าห่มกัน
ข้าเจ้าละเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเอาผัวแล้วถึงวันเรามีบ่าวมาแอวมาอูมาแซวจื่อไอ้แก้วหัวลอก
ไว้ โอ้อันนั้นป่อฮะลูก
คนเดียวเกิดมาชาตินี้น้องบ่มีคนเขียวมีกบตัวเดียวหลังลายขุยยุย
ปลาขาวออกหิมละปลาลิมออกกลางเอาแห่เข้าขนังจุดมันยานตึงกึง
เฮอย่างงาน
แห่ยาน ป้นว่าเจือมีจะไปตีละกินน้ำพึ่งหนึ่งบวกหนึ่งละจังอะไรละเป็นสามปีนี้อีน้องก็เป็นสาวแล้วเจียวเววก็อย่างกับแก้วปุ่งข้าม เอ็นดูไอเตอร์คนงามคืนรอคืนมื่นนานเดี๋ยวมันจะยานแผ่วเขา
เฮกะ
ขลำยาน <laughs>
มันยานอย่างล่ะ
มาเอาไอ้เตอะไอ้นี่มันเนี่ยกะละไอ้จะโบะเสาจะละโบะหลัวนึ่งเขาละกันว่าลำดึกละไอ้จะฝึกลูกเจ้าก่อนลูกนึ่งเขาจะได้เขย่าแซมรอบ
ว้าย
หิมปิ้งบะม่วงแก้วต่ำกว่ากับพักปูลิงตบประแผบจูดินมาจิบสะบ้าหัวเขา
ปากก้างเข้าโคตกโตอยู่โกนปะใส่กบหลังคนหลังลายคุยยุย
กบมาห้าอย่าลังไปขน
กบเท่า
เอาเออฝนได้กับตกได้ตกว่าน่ะ
ปะเยียนอยู่โหยังลูกเข้าใส่บังเขียดอยู่ในน้ำมันยังก้านงูสิง แรกแรกละก็ยังนั่งคอยแล้วค่อยค่อยขยับเข้ามาปิง จริงละกะเจ้าแป้วจริงพ่องัวกะทิงไล่ควิดจุ๋มปัว
ง่ายอย่างเขามันขึ้นใหม่กะ
มาขัน
เออ
เกิดมาอาภัพไรคู่เคียงหมอนใครได้กู้นอนเอาไว้สอนเป่าปีแห่ปวดใจปวดใจเหลือทีใหญ่ๆอย่างอีบ่มีไผมาอวบ
โอ้
สักคนปากก้างเข้าโคกะตกโตอยู่กนปะใส่กบหลังคนเตอะเมื่อกะจากใหญ่
เปิดว่าแกงปลาต้อมาใส่ห้าปลาลิมโคตรปลาขาวออกหิมโคตรปลาลิมมันออกเก้า
ชอบไปเลยเลย ฝนตกกับบัญญังนะ
โคตรดกหำแล้วเดี๋ยวนี้
มายัง
เปิ้นว่าบวกมาหน้าป่าตึงบ่อเข้าลูกมาเมื่อเจ้าเฮากินข้าวเย็นแข็งใจเย็นๆแล้วไว้ก่อนนวลน้องมีเงินมีทองเมื่อไรค่อยแต่งแต่ตอนนี้พี่กำลังสวยตอนนี้ไอ้เมืองแมนกำลังสวยเหลือกะกันน้ำบวยหอกกล้วยสองแก่น
โซยเพราะมันเล่นหวยนัก
ก็แรงว่ามันจะถูกนะกะ ปีหน้าฟ้าสูงบุญมีอาจจะขายเข้าปีไปสร้างสวนกล้วยหากินนะตั้งอสอละมันบะปอลำรวยก็ว่าจะจวนคนสวยน้องไปขายกล้วยหนีบ แฮมกำกล้วยขาวหน่วยใหญ่กล้วยไข่กระหน่วยงามหนีบกล้วยเมื่อวันเขาว่ามันหันที
ตอกตึงนองกะตอกต้องตอกส่งใครได้ผัวสักคนเอาไว้แกเจ็บต้อง
เอามาเป็นเจ้าของแก้นะมึงเอ้ย
นี่อย่างไง
มาเจ็บเหลือเก่าเนอะ
นอนคนเดียวมาแห้งเหี่ยวในห้องแววดาวนาดน้องเจ้ากลัวพี่ยุบหัว
ไว้
นอนกลางคืนซ้ำว่าลืมนุ่งเตียว นอนคนเดียวกับว่าเสียวระรัวตัวอะไรใหญ่ๆน่ากลัวเวลาพี่ยุบหัวปอลุสั่นยงยง
เอาน้องฝันร้ายกัน
ต้องกลัว
ฝันว่าผียุบหัว
เจ้า นอนคดนอนคู่อยู่กลางสลีไปหันใจพี่ก็หัวมดมงกุ้งน้องนอนบาลับจบประสันโยงโยงหัวมดมงกุ้งมีกะเข้าก้าหนวด
โอ้พี่ยังหน้ายังไง
นางนอพี่ยุบหัวเป็นจะได้กันนอขอถามพ่อหมอปอตำนายตายโจ
ก้อนว่าผียุบหัวป้นว่าผัวใจดีฮือน้อคางอีอีเอาอย่างป้าดีเจ็บต้อง
ป้าดีไหน
บ้านเฮานะกะมีว่ะ <laughs> ขออีนายสู่จะไปเดือดร้อนยกหีบหนีเหียก่อนกันแล้วก้อยพอนะตัวตาม จะไปละคือผีได้โคตรบุญนะมีละผีโผดจะปันโจกรางวัล กำเจ้าแม่กำก่อนว่าผีงมผีสวามก็ขึ้นนิ่มไว้ก่อน
ยังได้ก็ ถ้าพี่
ถ้า ถ้าผียบหัวก็ให้ยกหีบหนี
คะ
ที่ผียบหัวเพราะตัวบนุ่งเตียวในผีเลยตัดสินใจละใครขาแจเข้าห้องผีมาจ้วงงมลูบลงเพลวต้องเฮือแววดาวหนัดน้องสู่ก้อยทางขาออก
ก็ไม่ยุบหัวแล้วอย่างมาทางคะ
ปันรวยผีจะปันรางวัลเพื่อได้คำเต็มกวยวันนะสู่จะรวยบ่ต้องขายกล้วยหนีบ
กำเต็มกล้วยก็ว่ากล้วยเต็มเครือขอแถมสักรางวัลเตือนรางวัลเลขตา
เอองวดหน้าซื้อเลยเนอะ
ย เลขหยัง
ศูนย์ศูนย์
จกดีโป่งปานขอรางวัลใหญ่ใหญ่จะบักบนหนไว้จะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูจะกินไอ้ยังก็บอกมาแน่แน่จะเลี้ยงจะแก้จะยกจะจู หนูละกะเจ้าเมนูน้ำมันหอยแกหมูละแจ้งจะจูหรือไม่
นั่นเป็นอย่างน้ำมันหอยกาหมู
กันว่าวันใดพี่มายุบหัวน้องสุดตัวกลัวป้าเป็นใครน้องนอนละบะลับมันกระซับมันกระใส่ยกชงเตียวในบัดได้ใส่คืนห่วง
ว้าย
นารีพี่ลองเจ๊ะเจ๊ะอย่าสักสองสามทีลับดีนอนดีกะชะลีอับป้า
ป้นว่าผียุบหัวฮือตัวก้อยทางขาเพราะผีจะฉีดยาฮือสู่หายเจ็บต้อง
ไอ้หย่องพี่ยุบหัวแล้วมาเกี่ยวอย่างกับขา
อ๋อของมันแปลก่อน ก็ป้นว่ายาหลอดนี้มาใจในละปันละจ้องละสูจะหายละเจ็บปะต้องกะเจ็บเก้าละเมาหัวเกินหอดอีชุมมาเป็นอ้วเป็นหักกินเก่งพักกาดมาใส่ก้าจีนงัว นัวละกะเจ้าแม่นัวเจ็บเก้าเมาหัวกะจดพระสันยงยง
ชุมเมียเก่าไอ้นะกะ
เฮ้ยไปว่ากะ ก็เปิ้นว่ายาหลอดนี้เป็นยาหลอดแค่พระสูนละเป็นยาบ้ามาลุงมันพอมาแหงแหงน้อยเข็มฉีดยาไอ้เกียมมาเรียบร้อยเป็นเข็มสนุลอยห้อยอยู่นี่ตรงติง
มีไหน
เนี่ยกะ แฮมกำเป็นวัดขี้มูกย้อยเป็นไข้ไอดังกระต่างก็เจอลำสักกันละมันจะหายใจโล่ง
หมอจะฉีดยาให้ง้างขาขึ้นสูงใจยาแคปซูลไอยังหัวบืนปือเวอ
อ๋อเข็มหมอนี่หัวมันบะเลี่ยมลูกเอ๋ยหัวมันหมด
เขาขายที่ไหนน้องจะไม่ไปซื้อไม่ข้างอือจะขอฉีดสักเข็มขอฉีดก้อยๆหมอจะไปฉีดเองน้องจะนอนสะแกงจะเป่งใจเย็นเย็น
แน่เลย
เย็นละกะเจ้าแม่เย็นน้องสะดุ้งสะเด็นน้องไม่จะลุกล้นเอ้ยกลัว
แล้วก็ยังบรรลุอ่ะ
เสียดาย
โอ้ย
ฉีดยาเข็มเดียวจะหายกับบ่หายหมอจะฮือนอนง่ายหรือจะฮือนอนควมขอฮือหมอก้อยแตงก้อยล้วงหมอก้อยค่อยควนน้องกลัวมันละจะฉีกลมเย็นคุณหมอจะฉีดยาฮือกี่เข็มน้องสะดุ้งละสะเด็นหมายปอจะลุกล้น
ฉีดกี่เข็มแล้วแต่กำลังหมอก็ขึ้นในแห้งปอกะลายเข็มพ่องเต้
โอ้มันมามีตำรากะ
เออมันเป็นยาชุด บอกว่าเข็มที่หนึ่งอันนี้มันเป็นยาแก้เข็มที่สองเป็นยาบำรุงหัวใจเข็มที่สามมันเป็นยาแก้วัดเข็มที่สี่มันเป็นยาแก้ไอ นายเจ้าแม่นายเปิดกระโปรงนอนง่ายหมอจะก้อยก้อยฉีด
หมอปันฉีดที่แขนมาเจ๊กะ
อ๋อมาฉีดตั้งลุ่ม ไอ้ว่าปอปอปอว่าไปเลยเมื่อนักกัน คนฟังก็นั่งอยู่ตั้งลุ่มละปัจจัยจ้างโซละหมู่เฮาแม่สุนคนฟังตั้งลุ่มไปหนึ่งสองสามสี่ แฮมกำแต่ว่าเอ็นดูย่างปีตั้งหลังเอขะเมขะนังตั้งแต่เจ้าแล้วนอ
ขออภัยละพี่น้องมาปอยหัวล้านหัวอ่อยมีหมอยก็เฮ
เออหมอยเก้าแห่เออ
มันเป็นเรื่องจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องแต่มีหมอยเก้าเฮนี่ก็มีเหมือนกันขอสู่แม่ละพี่น้องคนฟังที่เปิ้นนั่งอยู่ที่หน้างานกำละกะเจ้าแม่นายไอ้ก็ดีอายว่าก็ดีว่า
เออขนาดมันอายนะแม่เอ้ย
กำว่ากำใดเป็นกำหยาบกำคายขอสุมาอาภัยละพี่ น้องเจ้าบ้านจะไปถือกับแววดาวแหมนั้นกันว่าบะเล่นมันบะจ้างว่าม่วน นอนายสิบนิ้วข้าเจ้าขอสุมาอาภัยล่างเตื้อบะได้ใจละปี้น้องทุกท่าน
ลูกหลานมาโซกำบอดีบองแอมก็ขอภัยจะไปจังก็ว่าหมูเอาอวดหู เปิ้นว่าเฮาบ่อู้ก็มันจะเป็นจะต้องอู้ก็เพราะว่าเฮาหูเท่าบ่ถึงการที่เฮาได้มาสอวันนี้เพราะเฮาเอาใจกับพี่น้องวงวาน กำ ท่านก็มาแต่เฮามาสูงแสนล้านหมู่เขาเป่าปี เอ็นดูจ้างปีปอบได้กินนะอย่างเอ๊ะขะแม่ขานนางกระดังตูตีตูตี มาฟังและเสียงสวรรค์นี้เป็นเป้าจีกับบัดใจละอ่อน นายมอนพอเวลาจะค่ำลงอ่อนจนแงมงอนสู่แม่เปิ้นเหียก่อน
เอ็นดูจ้างปีเขามาได้กินอย่างนั่งอยู่ตั้งหลังปอมาได้กินน้ำ มาซอเอาใจกับพี่น้องเจ้าบ้านแววดาวน้องจันจะเปลี่ยนนั่นนา เฮาแล้วลักกะข้ามลงแล้วแววดาวน้องแก้วจะได้ซอสติง นี่ละกะเจ้าแม่นิงจ้างซอจะยิงอยู่แต่กันวันค่ำ
โอ้ยังมีซอสติงแหมอยู่เนี่ย โอ้โห
มาซอกก็เอาอกเอาใจตัวอีในเอามาหอมดังอันขอสุมาละปีน้องแหมนั้นเดี๋ยวจะกายละบำเป็นทำน้องอื่น นอนายบทบัดนี้ก็จะปงลงวางจ้างปีตั้งหลังเฮาก็กายเพลงอื่น